สวัสดีครับ ขอบคุณท่าน MC คนสวยนะครับ ก็ ไฟแรงนะฮะแล้วก็วิทยากรทุกท่านครับโอ้โหวันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ผมก็ได้รับแรงบันดาลใจนะเวลามาเข้าระบบแบบนี้นะครับ กับทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้จำนวนคนเกือบ200 คนเลย ก็เป็นคนที่มีฝันที่ชัดเจนนะครับ เริ่มต้นก็เข้าระบบตั้งแต่ ต้นปีเลยนะครับ ผมเพิ่งกลับจาก เกาหลีมานะครับ ไม่กี่วันนี้เองนะก็อยากจะมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดเลยละกันนะครับ คิดว่าจะเป็นประโยชน์หรือหลายคนคงอยากรู้นะครับว่าเอ๊ะอะโทมี่หมุนไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็เอามาเล่าให้ฟังเดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ เรามาดูกันครับ สิ่งแรกที่อยากแชร์เลยนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลอัปเดตแล้วกันนะครับ ใน ตอนนี้อะโทมี่มีการเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งนะครับ ได้มีการแต่งตั้งนะประธานกรรมการบริหารนะครับ ซึ่งหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า CEO เนี่ยนะครับ เป็นท่านใหม่นะเป็นคุณหมอนะครับ จากท่านประธานปาร์คฮันกิวของเราเนี่ยเป็นประธานผู้ก่อตั้งนะครับ ก็ได้ ให้ตำแหน่งเกี่ยวกับให้กับท่านคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าท่านยุนยองซุนนะครับ ตามในรูปเนาะตามในรูปนะครับ เป็นคุณหมอสูง 190 เซนนะครับ แล้วก็ท่านนี้เข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นยุคกำลังจะเป็นยุคใหม่นะครับ หรือว่าเป็นยุคที่จะทำให้การเติบโต เดี๋ยวผมจะมีสไลด์หนึ่งนี้จะอธิบายทุกคนได้ฟังด้วยนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมคุณหมอถึงมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เพื่อจะดูแลนะครับ เพราะว่าเราคุยกันเรื่องถึงธุรกิจอะโทมี่เนี่ยเป็น100 ปีละ เราทำมาถึง 15 ปีใช่ไหมครับ การเติบโตของเราอยู่ในระดับ 6-7 หมื่นล้านหรือ 2 ล้านล้านแล้วนะครับ ก็อันนี้วนนะฮะอาจจะอัตราแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ก็ ต้องบอกว่าเราเติบโตมาได้ระยะนึงละนะก็อยากจะสร้างการเติบโตต่อไปก็เลยได้เชิญคุณหมอท่านนี้นะครับ มาเป็นผู้บริหารหลักนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ ผมไปงาน Success Academy ที่เกาหลีต้องบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเนาะในมุมมองในวิสัยทัศน์ที่ถูกกำหนดขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างคำหนึ่งเนี่ยอาจจะมีภาษาเกาหลีนะครับ อันนั้นไม่ต้องกังวลแล้วกันนะครับ ก็เป็นผมแค่อยากให้เห็นประโยคหลักก็คือ one team one spirit นะครับ มีการพูดถึง การเป็นทีมร่วมกัน ก็คือทางซ้ายเนี่ยนะครับถ้าแปลแล้วจะเป็นแปลว่าบริษัท ทางขวาเนี่ยก็เป็นผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจ จะเป็นการรวมตัวกันระหว่างบริษัทกับเรา จะให้ความสำคัญที่ตัวย่อยๆเนี่ยวันนี้ไม่มีเวลาอธิบายนะครับ ก็จะลงลึกไปมากกว่าเดิม เช่น บริษัทเมื่อก่อนนี้ก็เป็นบริษัทก็ทำงานไปใช่ไหมครับ ผลิตสินค้าไป จัดอบรมไป นักธุรกิจก็ไปลุยกัน ตอนนี้เขาจะเชื่อมโยงให้เป็น one team อันนี้คือในระดับใหญ่เลยนะ ในระดับบริษัทเลยก็คือเอา ผู้ประกอบการไปเป็นทีมด้วยนะครับหรือนักธุรกิจไปเป็นทีมด้วยก็จะหารือกันคุยกันทำงานด้วยกันมากขึ้นนะครับทีนี้ มีอะไรบ้างนะฮะที่เห็นเป็นแนวโน้มนะครับหรือว่าเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมอาจจะไม่ลงลึกมากมีภาษาเกาหลีด้วยนะแปลให้นะครับ ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับอันบนสุดเนี่ยครับที่เขียนว่า one and only นะฮะเขากำลังบอกว่า Atomy เนี่ยเขาจะวาง brand image นะครับให้ Atomy เนี่ยเป็นบริษัทที่ชัดเจนมากเป็นบริษัทที่แตกต่างเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็หายากด้วยนะครับเป็น one and only ก็คือหนึ่งแล้วก็เพียงหนึ่งเดียวด้วยนะครับอันนี้เป็นอันบนสุดอันรองลงมาตรงกลางเนี่ย effectiveness นะครับก็คือการมีประสิทธิภาพก็คือจะให้ความสำคัญและของเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพนะครับ อย่างเช่นอันหนึ่งที่คุณหมอนะครับหรือท่านประธานพูดเนี่ยก็คือเรื่องของจะทำให้นักธุรกิจทุกคนเนี่ยเป็น curator หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเราจะเห็นที่เวลามีคนเกาหลีใช่ไหมครับหรือ เจ้าหน้าที่ฝ่ายเกาหลีหรือคุณหมอเองก็แล้วแต่นะครับเชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์อะไรที่จะมาพูดในงาน success หรือใน คลิปวิดีโอต่างๆอะไรแบบนี้ครับ ปีนี้เป็นต้นไปจะเริ่มเป็นการให้เนื้อหาที่จะมาฝึกอบรม นะครับให้นักธุรกิจทุกคนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีความรู้จริงจังเป็นมืออาชีพมากขึ้นเห็นไหมครับแล้วก็สุดท้ายครับข้างล่างสุดเนาะที่เขียนว่า necessity นะครับก็คือความจำเป็น นะครับ บริษัทของเราเนี่ยจะกลายเป็นบริษัทที่รับรู้นะครับที่คนทั่วไปได้มีการรับรู้ว่าเราเนี่ยเราเป็นเพื่อนเขาเราเป็นธุรกิจที่อยู่กับเขามีความจำเป็นเราสร้างสิ่งจำเป็นสินค้าจำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะสื่อสารกันออกไปในแบบนี้นะฮะก็ อันนี้เล่าให้ฟังอัปเดตคร่าวๆแล้วกันนะครับ มีอันหนึ่งที่น่าตื่นเต้นและเป็นเทรนด์ที่โอ้โหต้องบอกว่า advance มากนะครับและไม่มีที่ใดในโลกทำแบบนี้นะครับสำหรับ บริษัทเครือข่ายนะอาจจะมีใกล้เคียงแต่ไม่ละเอียดแบบนี้ก็คือ ข้างบนนะครับที่เขียนว่า Atomy Holistic Care หรือว่าตัวย่อเนี่ยนะครับ AWC นะครับ AWC คืออะไรนะครับ เขาจะเป็นผมสรุปให้แล้วกันนะครับ อันเนี้ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่บริษัทจะทำขึ้นมาพอดีผมไม่ได้เอาสไลด์มาทุกสไลด์เนาะจะเป็นบริษัทเนี่ยจะทำแอปพลิเคชันขึ้นมาและแอปพลิเคชันเนี่ยครับจะสามารถบันทึกข้อมูลส่วนตัวลักษณะสุขภาพส่วนรวมเหมือนที่เราเวลาเราใส่นาฬิกาที่ของคนป่วยนะครับน้ำตาลเราเป็นยังไงความดันเราเป็นยังไงอันเนี้ยจะเป็นแอปสำหรับเฉพาะแต่ละคนเลยแล้วก็จะวินิจฉัยด้วยนะครับว่า ร่างกายสุขภาพของพวกเราเนี่ยเป็นยังไงสำหรับสมาชิกแต่ละคนเลยนะครับและส่วนทางด้านขวาเนี่ยที่ก็เป็นรายละเอียดเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาจะบอกด้วยครับว่าเราเนี่ยควรจะดูแลสุขภาพยังไงควรทานวิตามินตัวไหนควร ทานบริโภคสินค้าอะไรแบบนี้และจะช่วยได้นะครับมันก็จะเหมือนกับการที่ใช้ถ้าปัจจุบันที่เราได้ยินกันก็คือใช้ AI เนาะหรือระบบที่มาประเมินผลครับนี่คือระบบที่ล้ำมากๆนะครับทำเหมือนกับโรงพยาบาลเลยที่มีแอปสำหรับการดูแลสมาชิกแต่ละคนเลยครับอันนี้เป็น AWC นะครับแล้วก็อันนึงสุดท้ายที่ก่อนที่ท่านประธานจะบรรยายแล้วลงไปเนี่ยอันนี้เป็นเกาหลีเนาะแต่ผมไปแปลมานะครับก็คือการก้าวสู่การเป็นมียอดขาย100ล้านล้านวอน มันคือเท่าไหร่100ล้านล้านวอนไอ้ที่เราเขียนเห็นว่าร้อยนะครับคือตัวข้างหลังมันคือล้านล้านนะ100ล้านล้านวอนก็ตีเป็นเงินประมาณ3ล้านล้านบาท นะครับซึ่งเป็นขนาดของธุรกิจที่บริษัทเราเนี่ยต้องการไปทำเราไม่ได้ต้องการอยู่แค่การเป็นคู่แข่งที่เราจะชอบพูดกันใช่ไหมครับว่า เราไม่ได้เป็นคู่แข่งกับบริษัทขายตรงนะครับเราต้องการจะเป็น distribution hub เนี่ยครับอันเนี้ยรูปเนี้ยแสดงให้เห็นนะครับส่วนที่เป็น curve ที่เป็นลูกศรขึ้นนะฮะและมีภาษาเกาหลีอยู่3ตัวเนี่ยเขาหมายถึงว่ายุคแรกเนี่ยครับจะเป็นยุคของการเจริญเติบโตเชิงปริมาณ นะครับ อันกลางก็จะเป็นเชิงคุณภาพตอนแรกอาจจะต้องเป็นการเร่งให้เกิดจำนวนเพื่ออะไรครับ mass ไงเพื่อให้เกิดปริมาณที่ทำให้มากเพียงพอที่จะทำให้เราควบคุมต้นทุนได้แต่หลังจากนั้นเราจะมาลงรายละเอียดเรื่องของคุณภาพละเหมือนกับตอนนี้ที่เราทำแอปพลิเคชัน AWC เข้ามา AWC อะไรเนี่ยครับขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราจะลงรายละเอียดเรื่องของคุณภาพและความแตกต่างของความเป็นอะโทมี่ละ และสุดท้ายครับที่เป็น ตัวเกาหลีนะครับที่มีขีดขึ้นไปนะครับเขียนถ้าแปลเนี่ยแปลว่าการเจริญเติบโตอย่างบ้าคลั่งหรือแบบก้าวกระโดดทุกคน เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วทั้งปริมาณที่ทำให้ราคาเนี่ยเราเป็น absolute quality absolute price นะครับ คุณภาพที่โดดเด่นและมีเครื่องไม้เครื่องมือครบหมดนะครับจะทำให้เราเนี่ยพร้อมที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดและเป็นผู้นำอย่างแท้จริง นี่คือ vision ของประธานใหม่และการเปิดในปี 2025 นะครับ แล้วก็ ในปีนี้นะครับเราจะเห็นว่าคำขวัญนะครับคำพูดอยู่เหนือทุกสิ่ง อันนี้ผมอยากจะขยายอันนี้ให้สำหรับสุดท้ายเป็นแถมแล้วกันนะครับว่าเป็นคำขวัญที่เราเพิ่งเริ่มใช้กัน ท่านบอกว่าคำพูดเนี่ยครับ ผมแบ่งออกเป็น3ส่วนแล้วกันนะครับคำพูดเนี่ยถ้าเราพูดได้ดี มันจะสามารถสร้างวิสัยทัศน์ดีๆสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับคนที่ได้ยินได้ เพราะฉะนั้นการที่เราพูดอะไรก็ตาม นะครับมันจะเกิดขึ้นหรือมันจะสร้างความรู้สึกความ ที่เห็นว่าอะโทมี่เป็นโอกาส อยู่ที่เราพูดครับทุกคน นะครับ ส่วนอันที่สองถัดมาที่ผมอยากจะแบ่งก็คือคำพูดเนี่ยครับจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นได้ อย่างผมสอนผู้นำหรือสอน ทีมงานนะครับผมจะบอกว่า ผมไม่อยากให้พูดคำว่าอดทน นะครับถ้าพูดคำว่าอดทนแสดงว่า ไม่เข้าใจอะโทมี่ อะโทมี่คือชีวิตของเราอะโทมี่คืออนาคตของเราอะโทมี่คือความสุขของเรา เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าคำพูดที่เราพูดนะครับก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเราเองถ้าเราบอกว่าอะโทมี่มันยากอะโทมี่มัน เป็นขายตรงอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะไม่มันจะบั่นทอนความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นคำพูดที่ดี ก็จะสร้างความเชื่อมั่นที่ดีให้กับเราได้ความมั่นใจที่ดีให้กับเราได้และอันที่สามครับ คำพูดเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ ท่านย้ำมากเลยในข้อนี้ด้วยนะครับว่าคำพูดเนี่ย ทำไมเราต้องมี life scenario life scenario ก็เหมือนคำพูดอะครับ มันคือสิ่งที่เราพูดว่าฉัน จะมีบ้านหลังนี้ ชีวิตฉันจะเป็นแบบนั้นชีวิตฉันจะเป็นแบบนี้ฉันจะมีรถแบบนั้นฉันอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ลูกแบบนี้ คำพูดทั้งหมด มันจะทำให้เรามีพลัง และมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ เพราะฉะนั้นอยากเน้นย้ำมากๆครับว่าการใช้คำพูดเนี่ยมันก่อให้เกิดทั้ง3สิ่ง วิสัยทัศน์ ความเชื่อมั่น และก็การเปลี่ยนชีวิต ก็หวังว่าทุกท่านนะครับที่เข้ามาประชุมในวันนี้ทุกท่านจะ ก้าวและก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจของ Atomy ไปด้วยกันสวัสดีครับ